สวัสดีครับน้องๆ พี่หนุ่มจากหมูยอ Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาน้องๆไปลองถ่ายรูปโมเดลของเล่นกันนะครับ โดยสร้าง Effect ระเบิด ให้มันระเบิดระเบ้อแบบรูปนี้เลยนะครับ มาดูขั้นตอนมาดูอุปกรณ์การเตรียมอุปกรณ์การขั้นตอนการถ่ายทำแล้วก็ขั้นตอนการตกแต่งรูปภาพที่จะได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ยังไงบ้าง มาดูกันนะครับ มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกที่สำคัญเลยก็คือตัวกล้องนะครับ ผมใช้เป็นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับ หรือว่าน้องๆบางคนอาจจะใช้เป็นกล้องมือถือก็ได้นะครับ อย่างที่สองที่สำคัญเลยก็คือตัวขาตั้งไตรพอดนะครับ ตัวไตรพอดเอาไว้ยึดกล้องนะครับ และให้มันเตี้ยๆ อันที่สามก็คือรีโมทนะครับ สายลั่นชัตเตอร์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือตัว figure โมเดลนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีเอาไว้จัดท่าและเราไปลุยถ่ายภาพกัน ผมใช้บริเวณพื้นที่หน้าโรงจอดรถนะครับ บริเวณที่มีสนามหญ้า บริเวณเล็กๆตรงนี้นะครับ มันมีพื้นเป็นหินกรวดอยู่แล้วนะครับ และด้านหลังเนี่ยก็มีต้นไม้ด้วย ซึ่งมุมเนี่ยผมมองว่ามันเหมาะสม แล้วก็มีหญ้าขึ้นในระดับหนึ่ง เราสามารถจะเซตฉากโมเดลขึ้นมาได้ตรงนี้อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่เป็นตัวหลักในการสร้าง Effect ระเบิดเลยก็คือตัวนี้นะครับ ตัวประทัดไอตัวไข่จอมพลังจัมโบ้เนี่ยนะครับผมหาซื้อจากออนไลน์ในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันเป็นประทัดจิ๋วเล็กๆนะครับที่เราสามารถจะมาจุดแล้วก็ทำให้มันสร้าง Effect ระเบิดขึ้นมาช่วยทำให้ภาพของเราออกมาดูสมจริงมากขึ้นได้ มาดูขั้นตอนการเซตกล้องกันนะครับ เราเซตกล้องเป็นโหมด M นะครับตั้ง speed shutter หนึ่งทับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ เอฟ สองจุดแปด และ ไอ เอส โอ เป็น หนึ่งร้อย นะครับ และเราใช้สายลั่นชัตเตอร์นะครับ เป็นตัวถ่ายนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ต้องตั้งค่าตัวชัตเตอร์นะครับ ให้เป็นลักษณะ High Speed High Speed Continuous นะครับ เพื่อที่เราสามารถจะกดลั่นชัตเตอร์ได้ต่อเนื่องยาวไปเลยทีเดียว เพื่อให้ภาพออกมามันมีการต่อเนื่องและได้ภาพออกมาหลายภาพในเวลาเดียวกัน ผมเอาระเบิดวางไว้ด้านหลังนะครับ เพื่อให้เกิด Effect ระเบิดจากทางด้านหลังนะครับ แล้วเดี๋ยววางทีละลูกนะครับ จุดกันไปทีละลูกสองลูก ให้ดูผลออกมาเป็นยังไง ถัดไปนะครับ ผมจะใช้ตัวปืนไฟแช็กเนี่ยนะครับ จุดระเบิดนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปกดถ่ายกล้องนะครับ อ่า เริ่มแล้วนะครับ นั่นแหละครับ ทำการกดถ่ายกล้องไว้เลย เดี๋ยวค่อยมาไล่ดูภาพกันนะครับ ว่าได้ออกมาเป็นแบบไหนบ้าง อ่า มีอยู่หลาย รูปแบบด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นให้เรากดค้างเลยนะครับ จังหวะที่เราจุดระเบิด เพื่อจะได้เอาเอฟเฟกต์ มาใช้งาน นะครับ ถ่ายไปก่อนแล้วทำซ้ำอย่างนี้หลายๆครั้งนะครับ วางระเบิดในจุดที่แตกต่างกันไปนะครับ ทั้งด้านหลังด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็จุดหลายๆครั้งถ่ายรูปไว้หลายๆรูปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปซ้อนภาพกันในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง อ่า ผมกลับมาทันไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเราได้ภาพออกมาเท่าไหร่ ก็จะมี ระเบิดเอฟเฟกต์ด้านนี้อยู่ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปรวมกัน ในคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง ในกรณีที่น้องๆอยากให้ระเบิดเอฟเฟกต์มันดูรุนแรงหน่อยนะครับ เราสามารถเอาประทัดสองลูกนะครับ มาไขว้กันนะครับ เอามาเกาะด้วยกันแล้วก็ผูกชนวนเข้าหากันแล้วค่อยจุดนะครับ มันก็จะทำให้ได้เอฟเฟกต์ที่รุนแรงมากขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้เป็นอีกเทคนิคหนึ่ง โมเดลที่เราเอามาเล่นนะครับ ต้องเป็นตัวที่เรารับได้นะครับว่า หลังจาก ผ่านเอฟเฟกต์ระเบิดแล้วเนี่ยมันอาจจะมีการปัญหาแบบนี้นะครับ โดนระเบิดสะเก็ดระเบิดทำให้มีร่องรอยมีตำหนิเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นพยายามเลือกใช้โมเดล figure ที่ คุณคิดว่า พร้อมที่จะระเบิดมันได้นะครับ และเกิด damage ขึ้นมาแล้วก็ยอมรับได้ และราคาไม่แพงเกินไปนักนะครับ ก่อนจะไปชมขั้นตอนการตกแต่งรูปกันต่อไปนะครับ อยากฝากน้องๆนะครับที่เข้ามาชมคลิปช่อง MooyorMoryoo นะครับ ว่าเดือนนี้เนี่ยมีคนเข้ามาชมคลิปและกดติดตามคลิปของผมเนี่ยเพียงแค่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง และยังมีคนไม่กดติดตามอีกตั้ง เก้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้ายังไงน้องๆที่เข้ามาชมแล้วถ้าชอบคลิปของหมูยอนะครับ ยังไงก็ช่วยกด ติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆน้องๆกันต่อไปนะครับ ช่วยด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาเลือกรูปภาพกันนะครับ เพื่อจะเอาไปซ้อนกันในโปรแกรม Photoshop นะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปมาเสร็จเนี่ย พอเอาไฟล์เข้ามาในกล้องนะครับ น้องๆก็จะเห็นว่ามันก็จะมีรูปภาพนะครับ อยู่หลายรูปด้วยกัน อันนี้เกิดจากที่เราใช้การถ่ายแบบ speed shutter สูงๆนะครับ High Speed Continuous นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้รูปภาพเอฟเฟกต์ตอนระเบิดในมุมต่างๆ ออกมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งรูปด้านซ้ายด้านขวาที่มีการระเบิด พวกนี้นะครับ อ่า ก็จะมีเอฟเฟกต์พวกนี้ เพราะฉะนั้นเราจะมาเลือกรูปก่อน เพราะว่าเราคงยัดเข้าไปทั้งหมดไม่ไหวนะครับ รูปมันจำนวนมาก บางทีถ่ายมาเป็นร้อยๆรูป เราก็มาเลือกเป็นบางรูปที่เราต้องการ ผมก็ทำการเลือกรูปแล้วนะครับ เตรียมไว้แล้วเนี่ย มีอยู่ประมาณสัก สามสี่ รูป มีรูปนี้นะครับ ระเบิดด้านซ้าย รูปนี้นะครับ อันนี้ไม่มีระเบิดเลย เผื่อไว้ก่อนนะครับ เผื่อมีการลบ รูปนี้เป็นเอฟเฟกต์ระเบิดด้านขวา แล้วก็รูปนี้ระเบิดด้านหลัง จะเอาทั้งสามมาโมรวมกันนะครับ เพื่อสร้างมาให้เป็นรูปนี้นะครับ วิธีการเราก็ไปเปิดโปรแกรม Photoshop เลยครับ เข้าไปใน Photoshop เลือกไฟล์ เลือก New นะครับ เราจะสร้างรูปภาพออกมาเป็นขนาด สิบหกต่อเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นผมเซตความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ ตรงนี้นะครับ Resolution เนี่ย เจ็ดสิบสอง ตามมาตรฐานปกติที่ใช้งาน เป็นหน้าจอนะครับ เราก็ create ขึ้นมา หลังจากนั้นเปิดรูปภาพของเราที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมมีเตรียมอยู่ สามสี่ รูป หลักๆเอา สาม รูปนี้ก่อน โอเค เปิดขึ้นมานะครับ เราจะทำการย้ายรูปภาพนะครับ ไปวางซ้อนกันอยู่บน layer ใหม่ บนไฟล์ใหม่ของเรานะครับ ใช้เมาส์คลิกบนรูปภาพ รูปแรกผมเลือกรูปนี้นะครับ แล้วลากไปเลยครับ ไปที่รูปตัวไฟล์ที่เราเตรียมไว้นะครับ เข้าไปตรงกลางแล้วปล่อยเมาส์ รูปจะถูกย้ายข้ามมาเลยนะครับ วิธีง่ายๆอย่างนี้นะครับ ขนาดความกว้างของรูปเนี่ยได้ตามที่เราเซตไว้อยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราใช้เมาส์คลิกเลื่อนขึ้นลงเพื่อจัดตำแหน่งนะครับ อยากจะให้รูปภาพออกมาประมาณไหน ผมว่ากะระยะอยู่ประมาณเท่านี้ เลื่อนขึ้นอีกหน่อยเดี๋ยวมันต้องมีเอฟเฟกต์ระเบิดด้านหน้า ประมาณนี้อ่านะครับ น่าจะกำลังสวย อันนี้เราวางรูปแรกอยู่ใน layer หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นไปลากรูปที่สองนะครับ รูปที่สองผมเอาเป็นตัวเอฟเฟกต์ระเบิดด้านซ้ายก่อนนะครับ ง่ายๆเลยครับ เอาเมาส์คลิก แล้วก็ลากไปหาไฟล์รูปภาพของเรา เลื่อนเมาส์เข้าไปตรงกลางแล้วปล่อย มันจะซ้อนทับลงมานะครับกับรูปแรก จัดตำแหน่งมันก่อนนะครับ ซ้ายขวาให้เท่ากัน อ่าซ้ายขวาจะสุดพอดีนะครับ ปัญหาก็คือว่าเอ๊ะตอนนี้เราจะมองไม่เห็นแล้วว่ามันซ้อนทับข้างหลังพอดีหรือเปล่า วิธีการง่ายๆนะครับ มาด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ค่า opacity นะครับ ปรับค่า opacity ลดลงจาก หนึ่งร้อย ลงมาเหลือสัก สี่สิบ กว่านะครับ จะทำให้เราสามารถมองเห็นภาพด้านหลังได้ด้วย แล้วก็ได้เห็นภาพด้านหน้า เอาเมาส์คลิกลากนะครับ เลื่อนปรับด้านหน้านะครับ ขยับให้มันซ้อนทับกันพอดี เนี่ย ถ้าซ้อนเข้าไปพอดี มันจะเป็นตำแหน่งนี้ เห็นไหมฮะ ภาพมันก็จะซ้อนทับกัน พอเราเห็นว่ามันซ้อนทับกันได้พอดีแล้ว เรามาปรับค่า opacity นะครับ กลับขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะมีแท็บด้านข้างของ opacity ตัวนี้เนี่ย เป็น normal นะครับ เราเปลี่ยนให้เป็น lighten ครับ ง่ายๆอย่างนี้นะครับ เลือกเป็น lighten มันจะทำให้สามารถเห็นเอฟเฟกต์ระเบิดด้านหน้าและรูปด้านหลังไปพร้อมกันเลยนะครับ ซ้อนกันเข้าไปทันทีเลย ง่ายๆแบบนี้ ได้เป็นสองรูปแล้วนะ รูปที่สามคือรูปเอฟเฟกต์ระเบิดด้านขวาตัวนี้นะครับ ทำแบบเดียวกัน เอาเมาส์คลิก แล้วก็ลากไปที่ไฟล์ตัวใหม่นะครับ ปล่อย ลากเข้าไปซ้อนในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ปรับค่า opacity ลดลงเหมือนกัน จะเห็นว่าเนี่ยมันยังซ้อนไม่ตรงนะครับ เราก็เลื่อนเมาส์หาตำแหน่งที่มันตรง ค่อยๆเลื่อนขึ้น โอเค ถ้ามันซ้อนกันพอดีเนี่ย คุณจะเห็นว่าภาพมันจะดูไม่มัวละ มันจะพอดีเลย <coughs> ปรับ opacity ขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อย เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดจาก normal เป็น lighten เหมือนกัน เรียบร้อยครับ ตอนนี้เนี่ยคุณก็จะได้ภาพ สาม ภาพเอามาซ้อนกันอยู่ในภาพภาพเดียวแล้ว ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตกแต่งเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เราทำการเลือก layer ทั้ง สาม นะครับ เอาเมาส์คลิก layer ที่ สาม แล้วก็กด Shift ค้างไว้ เลือกที่ layer หนึ่ง มันจะลากคลุมทั้งสาม layer ด้านขวาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการเลือกเมนู layer แล้วก็ Merge Layer เพื่อเป็นการรวมสาม layer ให้เป็น layer เดียว คลิก Merge Layer แล้วนะครับ จะดูตรงนี้นะครับ layer จะเหลือแค่ layer เดียวแล้ว ง่ายๆอย่างนี้นะครับ ตกแต่งปรับภาพอีกนิดนึง ที่ผมจะแนะนำการปรับก็คือ เราเลือก layer ไว้ก่อนนะครับ layer รูปภาพของเรานะครับ ไปที่ Image Adjustment นะครับ แล้วไปที่ Color Balance ปรับ Color Balance นิดหน่อยนะครับ ตอนนี้เนี่ยจุดตัวนี้อยู่ที่ Mid Tone นะครับ Mid Tone เนี่ยผมจะปรับค่าสีแดงเพิ่มขึ้นหน่อย เพื่อให้ภาพมันดูสวยเด่นขึ้นนะครับ เอาสักบวกแปดนะครับ ค่าสีเหลืองเนี่ยดึงมาทางด้านสีเหลืองนะครับเพื่อนๆลองลองลากดูได้นะครับ แล้วแต่ที่เราจะถูกใจนะครับ ผมว่าค่าสีเหลืองเนี่ยลดลงมาสักประมาณ สิบเอ็ด น่าจะกำลังสวยทำให้มันดูดูสวยขึ้นเด่นขึ้นนะครับ ปรับค่า Shadow นะครับ เรามาคลิกตรง Shadow ตรงนี้นะครับ ค่าปรับสีต่างๆเนี่ยสามารถปรับได้ตามใจชอบนะครับ เพราะแต่ละรูปของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ Shadow ผมปรับค่าแดงเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ยถ้าดึงมาทางทางด้านสีเครนเนี่ยมันก็จะออกฟ้าฟ้าเขียวๆ ดึงไปทางแดงนะครับ เพื่อให้มันสีระเบิดสดขึ้น ปรับไปสักไม่ต้องมากเกินไปปรับสักเก้านะครับ แล้วก็ปรับสีน้ำเงินนะครับ ผมดึงขึ้นซะหน่อย ไปประมาณสักนิดหน่อยก็พอนะครับ ประมาณประมาณ ห้า หก แถวนี้ ผมว่าโอเคนะครับ ถัดไปนะครับมาปรับไฮไลท์ตรงนี้นะครับ เลือกคลิกที่ไฮไลท์ ปรับไฮไลท์หน่อยนะครับ ผมเพิ่มไฮไลท์สีแดงขึ้นไปสักประมาณ เก้า หรือ สิบ ประมาณนี้ น่าจะกำลังดี เก้า นะครับ โอเค ภาพดูสดขึ้น ภาพดูชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับค่าสีเหลืองผมลดลงมาหน่อย ประมาณสัก สิบเอ็ด ผมว่าใช้ได้แล้วนะครับ กดโอเคไปเลยนะครับ คุณก็จะได้ภาพ Final Image ที่จบออกมาแล้วนะครับ ตามที่เราต้องการผมชอบสีของเอฟเฟกต์ระเบิด แล้วก็ความคมชัดของของภาพแล้วความสดของภาพ เพราะฉะนั้นได้ภาพที่เราต้องการเราก็เลือกไฟล์แล้วเซฟได้เลยครับ เท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้ภาพมารวมกันอยู่ในภาพภาพเดียวเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ใครที่ชอบโมเดลของเล่นและก็ชอบการถ่ายรูปของเล่นวิดีโอแนวๆนี้นะครับ ตกแต่งรูปภาพอะไรต่างๆ แนวๆนี้ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปของผมด้วย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และผมจะมีคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ไปสนุกด้วยกัน ไปเล่นของเล่นด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ